ผีทาโกะซัง อี พี ห้า ตอนจบบริบูรณ์ไปรับชมกันเลยจ้า
แม้มันจะเจ็บค่อยไปทนเอาตอนท้าย ให้เธอมองว่าฉันนั้นมันคนใจร้าย
โอ้โห ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย บ้านสวยหรูมันยังกับหมารูหมาเลย โคตรหรูมากเลยอะแก อย่างนี้ฉันต้องเข้าไปขโมยซะแล้วแหละ
หัวใจใจขาด
ทาโกะซัง
บทบาทของตัวร้าย ให้เธอมอง
นี่แกคือเพื่อนสนิทนี่ แต่ว่าฉันได้หักหลังแกตอนฆ่าคน แกเป็นเพื่อนสนิทของฉัน แต่แกก็กลับมาหักหลังฉัน โดยที่กลั่นแกล้งฉัน คนที่ฆ่าฉันก็คือฆาตกรนี่ล่ะ ฉันจำได้ว่าแกวางแผนกับอีฆาตกรตัวนั้น แต่แกไม่ได้ฆ่ามัน แกอะเป็นคนสั่งให้มันอะไปล่าเหยื่อที่บ้านของฉันเอง ฉันรู้ทุกอย่างหมดแล้วเพราะฉันเป็นผี ทุกคนเกลียดฉัน เพราะฉันเป็นคนสวย ที่พวกเธอเกลียด พวกเธอต้องการอะไรกันหรอ ที่พวกเธอชอบกลั่นแกล้งฉัน แต่ฉันต้องกำจัดคนชั่วอย่างแกให้ได้
เฮ้ย แกทำอะไรฉันน่ะ ก็ฉัน
ฉันจะกำจัดคนชั่วอย่างแกอีสารเลว วันนี้แหละกูจะฆ่ามึง กูจะยิงมึงลูกตา
เฮ้ย อย่านะ อย่า ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ฉันขอร้อง ฉันจะไม่ทำอะไรอีกแล้ว ขอร้อง ทาโกะซัง หยุดเดี๋ยวนี้อย่าฆ่าเขาเลย
ทำไมถึงกูจะฆ่าอีนี่ไม่ได้ เมื่อมันฆ่ากู เมื่อมันวางแผนกำจัดกับอีนักฆาตกรนั้นแต่มันไม่ฆ่ากู
ปล่อยเขาไปเถอะ
ทำไม ทำไมดิฉันต้องปล่อย ทำไมข้าต้องปล่อยในเมื่ออีนี่ มันต้องไปลงนรกอยู่แล้ว ในเมื่อลงนรก
โยมก็ต้องตกนรกเหมือนกัน ฉันยอม
ยอมตกเพื่อที่จะจัดการอีคนสารเลวแบบนี้ได้ ข้าจะฆ่ามัน
หยุดเถอะทาโกะซัง ทำไมถึง
ต้องห้ามข้าให้ฆ่ามัน แต่ยังไงมันคนชั่วก็ต้องสมควรตายอยู่ดี ข้าต้องฆ่ามันให้ตายอย่างสะสม ปล่อยวาง
เธอจะได้ไปผุดไปเกิด เจ้าค่ะ
แม้มันจะเจ็บค่อยไปทนเอาตอนท้าย ให้เธอมองว่าฉัน นั้นมันคนใจร้าย แต่ที่ทำได้ดีเห็นจะมีแค่เพียงวิธี ปล่อยมือจากเธอเท่านั้น หัวใจจะขาดกับบทบาทของตัวร้าย ให้เธอมองว่าเลวก็ดีจะได้
ตอน
นี้ก็ถึงวัดละ
ตามใจจากฉันสักที
อืม
มันคงดีสุด
ไปทำบุญให้หน่อยก็แล้วกัน
แล้ ว
เฮ้ย ไม่คิดเลยว่าจะจากเราไปเร็วอย่างนี้ ฉันจะไปทำบุญ ให้ ทากุซัง
แม้มันจะเจ็บค่อยไปทนเอาตอนท้ายให้